เอาจริงพอเห็นว่าร้านนี้จะเปิดก็แอบงงว่าเขาเอา Fine Dining มาทำเป็นบุฟเฟ่ต์แถมร้านอย่างชิลนั่งชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้แบบเพลินๆเฮ้ยจะพลาดได้ไง
เรามากัน
ที่ร้าน Anchor Premium Buffet ร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดพรีเมียมสไตล์โรงแรมพิกัดถนนพระรามสามใกล้ บี อาร์ ที สะพานพระรามเก้ากับที่จอดรถกว่า หนึ่งร้อย คันที่นั่งชิลชมวิวสะพานพระรามเก้าอีกเพียบความชอบตระเวนกินของอร่อยของกลุ่มแก๊งเจ้าของร้านทำให้ร้านนี้มันเกิดขึ้นมารวบรวมของเด็ดของอร่อยไว้เพียบแถมเชฟ
และ จาก จึง
Fine Dining ของที่ร้านก็ไม่ธรรมดาทำให้บรรยากาศการทานบุฟเฟ่โอ้โหรู้สึกโคตรพรีเมียม feel คล้ายๆกิน
ยิ่ง ฟิล
Fine Dining แบบกินได้ไม่อั้นน่ะเฮ้ยโคตรดีอิ่มได้เต็มในเวลา
แถม
หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีช่ำๆหม่ำกันได้แบบเพลินๆทั้ง seasonal menu ซีฟู้ดสดใหม่ที่ย่างกันสดอาหารนานาชาติทั้งญี่ปุ่น
อ่ะ
อิตาเลียน ไทยติ่มซำของทอดร้อนๆซุปหลากสไตล์สลัดบาร์และของหวานครบจบในที่เดียว บอกเลยตักกันเพลิน
เอาพร้อม
แล้วไปลองชิมกัน Tomato Sunset amuse-bouche แก้วเล็กสุดปราณีตใช้มะเขือเทศหมัก สิบ วันจนใสคู่กับมะเขือเทศ compote สดชื่นสดชื่น
ไปกัน
ต่อที่เซตเมนู Fine Dining ที่เชฟจะเปลี่ยนทุก สาม เดือนเริ่มที่คำแรกแซลมอน
เลิศ
Premium Bite คำพิเศษสดฉ่ำอูมามิครบรสต้องลอง tartare ในทา
บีบ
charcoal เปิดโลกสุดๆ Lobster Vios lobster หวานฉ่ำบน
ล็อบ
crostini กรอบ top อิคุระเค็มมันโคตรดี
ปานิปุริ
Anchor แป้งกรอบกับไส้กุ้งแม่น้ำและอิคุระเค็มๆมันๆห้ามพลาดนี้ข้าวเกรียบ
คำ
top ด้วยปูอัดและไข่กุ้งเค็มๆมันๆนัวๆจัดเลยค็อกเทลโคชูจังกับข้าวเกรียบกรอบเผ็ดหวานและเค็มแบบกลมกล่อมบอกเลยยังบาเตตับไก่คำนี้นุ่มๆหอมๆมันๆทานเพลิน
กุ้ง เด็ด โฮตารุ
รุอิกะโซเมง special เส้นนุ่มลื่นในซุปดาชิพอนสึ creamy ปลาหมึกโฮตารุนุ่มละมุนอร่อยสดชื่นสดชื่นพิเศษยี่สิบโต๊ะแรกที่มาครบ
พิเศษ
สี่ คนรับฟรี lobster หนึ่งตัวไปเลยแบบนี้แบบนี้โปรถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นซาชิมิสดใหม่ทุกคำหั่นชิ้นหนาเนื้อปลานุ่มละลายในปากรสหวานตามธรรมชาติโคตรเพลินที่ที่แท้
ซา ซูชิ
true ปลาใหญ่กว่าข้าวสดเต็มคำหวานนุ่มลงตัว Seafood on Ice กุ้งหอยปูกั้งจัดเต็มทุกคำความสดคือระดับพรีเมียมได้ลองปูและหอยสดๆที่สดใหม่จนแทบละลายในปากจิ้มแซ่บเข้มข้นช่วยดึงรสชาติให้โดดเด่นมากขึ้นกุ้งแดงของร้านนี้เนื้อหวานฉ่ำจนต้องยกนิ้วยิ่งนั่งทานในบรรยากาศริมน้ำชิวๆแบบนี้บอกเลยโคตรฟินแม่น้ำย่างชีสกุ้งเนื้อหวานตัดกับความเค็มมันของชีสย่างหอมกรุ่นทั้งคุ้มทั้งอร่อยจัดเลยแซลมอนย่างหนังกรอบเนื้อนุ่มเสิร์ฟพร้อมซอส
ซี น้ำ กุ้ง กุ้งแม่น้ำ แซลมอน
creamy top ด้วยอิคุระต้องลองแซลมอนสดๆในซอสซีฟู้ดรสจัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดลงตัวสุดๆย่างสไลด์เนื้อนุ่มระดับ
แซล เนื้อ
medium rare ราดซอสเข้มข้นเพิ่มรสลึกจะเต็มจานเรียบง่ายแต่เน้นคุณภาพเนื้อชัดเจนแช่น้ำปลาตัวใหญ่สดเต็มคำจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดฟินเวอร์หลายเมนูพาสต้าจัดเต็มทุกเส้นทั้งซอสเข้มข้นเครื่องแน่นเต็มคำอิ่มอร่อยไม่อั้นตั้งแต่จานแรกจนจานสุดท้ายพลพรรคเมนูยำก็ไม่ยอมแพ้จัดเต็มความแซ่บสั่งปรุงสดได้ทุกจานดองต้องลองแล้วไหมทั้งแซลมอนกุ้งปูสดใหม่รสเข้มข้นกลมกล่อมสุดๆของย่างเสียบไม้สไตล์ญี่ปุ่นทั้งเนื้อและอาหารทะเลย่างมาหอมๆหนังกรอบเนื้อนุ่มอร่อยจัดเต็ม
กุ้ง หลัก พล ทะเล รวม สายหมู
กรอบต้องชอบแน่ๆกรอบนอกนุ่มในรสเค็มหวานพอดีลองหมึกย่างหอยเชลล์ย่างชีสคอหมูย่างก็จัดไปจัดไปด้านซุปก็มาครบทั้งไทยทั้งเทศแถมรสชาติเข้มข้นเป็นพิเศษและอยากให้ลอง
หรือจะ
จะลองส้มตำหอยทอดหรือผัดไทยเส้นนุ่มๆ
ต้อง
ทุกเมนูปรุงสดตามสั่งอยากทานก็สั่งเลย mille-feuille แป้งกับกรอบไส้ครีมนุ่มๆหวานกำลังดีเข้ากับลิ้นจี่สดๆ
มิว
อร่อยลงตัวสดๆช็อกโกแลต layer รสเข้มข้นถึงใจหวานกำลังดีมีหลาย texture ในคำเดียวละลายในปากตัวนี้ highly recommend
ทั้งหมด
นี่เพียงหนึ่งใบเทาหนึ่งใบแดงมีทอนแล้วรออะไรกด
รู้
save ไว้แล้วไปลองกัน